ตัวเหมือนกันเป๊ะเลยอะต่างกันแค่ support เราอยู่เป็นมินิเรอร์ sapphire มาก่อน damage ไม่แรงแต่ว่าได้ของ
เกมเอาไปนำมาหนึ่งป่ะหรือสองหรือสามนะ
เคฟ up หนึ่ง up หนึ่ง up หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สาม damage มันจะเบาๆหน่อยนะบุ๊ก
เออตอนแล้วซัดอยู่คนเดียววะน่ะ
อ้าว
เลนบน
ไม่นาซับเป็น sup ก็ว่าอยู่ว่า spell มันมาเหมือนเป็น sup เป็น sup จริงๆด้วยปึ๊บเดี๋ยว Ezreal เป็น sup เหรอ นาซัต up 3มาก่อนด้วยอ่ะ
เอาเวทเปล่า
ของเขาออกเป็นอะไรอ่ะ รอบดูให้หน่อยสิของเขาออกเป็นอะไร
อืม มานามานาก้อนมานา 400อ่ะ
ก้อน mana แสดงว่าน่าจะออกไอบอลจริงๆผมออกดาบก่อนก็ได้แหละครับ damage มันจะแรงขึ้นด้วย ออกอันนี้ดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลย เดี๋ยวนะ Ezreal เขาหลุดเหรอแซวหนึ่งที
ดีนาย เฮ้ยเขาไม่ได้รูดเขาหลอกเรา
เขาหลอกว่าหลุดผมน่าจะให้มันเล็งเองครับน่าจะง่ายกว่าเยอะเลย
เออไม่ใช่นะไม่ได้
พอ Ezreal มาเล่นทีหนึ่งนี่รู้สึกว่า
ไม่ต้องอัพสีฟ้าสีแดงวะพี่เกฟอะ
สมัยฟ้าก็ slow สมัยแดงก็ true damage สมัย slow ก็ได้มั้งจะได้ไม่ลืมใช้ แต่ว่า snipe true damage มันก็ดีอะมันดีคนละแบบว่ะ
แดงมาละ
พี่ยังลังเลเลยพี่เล่นทั้งสองแบบอะพี่ก็ยังไม่รู้สึกว่าอันไหนมันดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดอะสวย
เอง
สวยสวยมากสวยมาก อุ้ยโลมาก
damage เดียวค่ะ
โอ้โหนี่ถ้าออกเวฟ
my god
ออกลองซอสมาน่าจะได้แล้ว
สวยค่ะสวยสวยค่ะสวยเออได้ค่ะ
ตะกี้น่าจะปักวอร์ดแล้วก็ตีไปเลย แต่เหมือนความ ไม่อยากปัก <laughs> มันแฝงอยู่แบบไม่ต้องปักก็ได้มันก็ตายมั้งอะไรเงี้ย
เสียดายวอร์ด
เกมเล่นสมัยแดงดีกว่า บุ๊กเอาสมัยอะไรมาเล่นนะ
แดงเราแดงมา
โอเค พี่ทูช็อตไปช่วย พี่ทูช็อตไปช่วยแล้วตัวนั้นต้องฆ่าได้ พี่จะได้ assist สวยบุ๊ก บุ๊กเวล7เลยนะ เวลนำยิ่งกว่ามิดอีกอะ
อุ้ย
ไรวะน่ะ
อุ้ยเลี้ยวมายิงมา <laughs> เราตกใจหมด
เว้ยบุ๊กนำกว่าไอ้นี่อีกนะ มิดเลนน่ะ
ออกเด็
นำกว่าทุกคนน่ะ
ผม3-0นะพี่
อ๋อ ปิ้ว
ทำไมกลางมันรับอยู่สองตัววะ สงสารลูกพี่โอด้วยขอร้อง
สวย สวย
<laughs>
<laughs> โดนรังแก
โอเคนะโอเคโอเค โอเคนะอันนี้ไม่ใช่การร้านเนาะเราเหมือนมันขาดใช่ป่ะเออ
อย่างน้อยมันกลายมันก็โอเคนะ
ใช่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 
เฮ้ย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 
ครับ
โอ้โห เจ็บจังอะคุณ เจ็บจังอะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเอาไป
เจ็บจังอะ <laughs> โอ้โห
มันเหมือนโมโหอ่ะทำร้ายน้อง Ezreal เขาอ่ะ เปิดโหมด
อยากไปเก็บไอ้นี่มากเลยฮันนี่ฟุตเก็บแป๊บ ไปนะ
กล้ามาก
ไปแล้ว เอาเลยบุ๊กจัดการพี่ให้เลย
แล้วอยู่เกม มา
อันนี้ออกทีตี้ฟอร์สน่าจะได้แต่ว่ายังไงไอซ์บอลก็ดูดีกว่า เขามีตัวเข้าถึงก็คือยาสุโอะ ไอซ์บอลน่าจะดีกว่า เพราะว่ามันมีนาซัตด้วย นาซัตเขาก็ออกไอซ์บอล
แทงอยู่เข้าได้ปะ
เอาเหรอก็ได้นะ
อ๋อ
โลมากอะบุ๊ก เฮ้ย ระบบแรงเลงระบบเลงอย่างแม่น
นี่เล็งออโต้เหรอ
ไม่พวก
ใช่ใช่ตะเกียบเลง auto
ทำเลี้ยงมือ
ใช้ระบบเชื่อใจเลย
ไอ้ออโต้ที่ผมเลี้ยงมือเมื่อกี้ผมก็ฆ่าได้พี่จ๊อบ
ไม่แต่พี่อะ เล็ง พี่เล็งแบบ auto ตายไป
ที่ผมคนละเพจเองแหละผมว่ารัดคิวพี่เองอะ
เอาเรื่อง
อ้าว ไม่ใช่พี่ที่ได้คิวนาซัตเหรอ
ฆ่าได้พี่จ๊อบ ไม่
ไม่ใช่ไอ้บุ๊ก
ผมก็บอกไงว่าผมรัดคิว
AI เล็งมันมาก ใช่ครับมันมาก ป้อม เฮ้ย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 
เขาไม่ได้เขามีซอสเขามีซอสเขามีซอส
<laughs> จะมาก็มาไม่ถึงอย่างสงสาร
โอ้ยเดียว ฆ่ามัน ฆ่ามัน เฮ้ยเขาไม่มีมานะ กลับมา มีคนตาย
ใจมันสู้ <laughs>
<laughs> มีคนตายเชื่อสิ <chuckles>
ใจมันสู้มากๆ
และเขาก็ได้ชัดดาวนะเห็นไหมเนี่ย
จังหวะนั้นคือมันต้องซัดแล้วครับทุกคน ต้องแบบต้องเอาแล้วอะไม่ได้อะศักดิ์ศรี Ezreal มันไม่ได้ว่ะ เราจะมาแพ้เพียงแค่ป้อมไม่ได้ เราจะใจสอบเพียงแค่ป้อมเดียวมันไม่ได้ ต้องซัด เอาแฟดเลย <laughs> เฮ้ยโดนด้วย
เข้าไปเลย
ไม่มีถ้ามีก็เข้าไปแล้ว
<laughs> อะไร
เฮ้ยเกือบตายแล้วอีกนิดเดียวขอที่นึง
ขอบ
อ่ะมาแลกกัน นี่นะ อ่ะแลกกัน หายไปไหนวะ มานี่หน่อยดิไหน ว้าวกลับบ้านอ่ะ
ขนาดนั้นอยู่ตรงนั้นแล้วเห็นนะ ไป เฮ้ยเฮ้ย มาเคนทิปแบบนี้เหรอ
โอ้ยเกือบตาย
เขาอยากได้เขาก็ไม่ได้ เฮ้ยไม่เอาเขาไม่อยากใช้
เดี๋ยว ไปแล้ว อย่าไปตี
What?
เออเราตามมังกรแล้ว
เกือบตาย เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่างงี้ไม่ได้ ทำไม damage ไม่ค่อยแรงเลยอ่ะออก IE แป๊บหนึ่งนะ เย้เฮ้ยไม่หมีโอ้โหตบอย่างแรงเลยหมี ดูดเลือดแล้วกัน รองเท้าผมก็ออกไปแล้วเนาะ เลนล่างเป็นไงบ้าง โอ้ไม่ต้องห่วงเลย
ข้าวแล้วพี่ครับผมกำลังไปอ้อมหลังมันอยู่ไกลหน่อยนิดนึง
ได้
มาแล้วเว้ย
สวยมาก ถ้ามุกอยากอึดอะเอาเดดแดดอีกอันหนึ่งอะ อึดแบบ อีกฝั่งร้องไห้อะยิงไม่เข้าอะ
เฮ้ยเฮ้ยตายแล้ว เราไม่ตายไหมเนี่ย เราจะไม่อยาก ตาย
สวัสดี
ตาย
สวัสดี สวัสดีพวกนาย
กลับมาละ
เอ้าเฮ้ยโดนด้วย ไม่โดนบุกเข้ามัน สวย มันจะพุ่งกลับมาไหมวะ
หล่นเปล่า
กะแบบสวนเปล่า 1 HP ยาสุโอะอะไรเงี้ย
ลองให้ได้ดิ
<laughs> ไม่รู้ว่าเกฟตอน PC ตอนนี้ออกอะไรชิ้นแรกมันออกแบ็คคิเวอร์ชิ้นแรกเลยเหรอปกติแล้วอะ
ไม่รู้แนะนำมาก็ออกงั้นแหละ
พี่ก็สงสัยตอนที่พี่เล่นไง
นี่
โอ้โหถูชอตบารัตโต
โอ้กลัว
ยิงอย่างแม่นครับเล็งแม่นมาก นี่นะ
เอาป้อมแตกก่อนงั้นอะ
อ๋อไม่ป้อมมันไม่แตกสักที
ฆ่ามันฆ่ามัน
บุ๊กไหนบอกเอาป้อมแตกก่อน <laughs> นาซัตเพิ่งกลับบ้านมา เฮ้ยสวย
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้จะตาย แฟดหนีไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะมากเลยอะไปดีกว่า
อุ้ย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  ตายอันนี้ เอ้ยโดนด้วยสวยโคตร สนุกมากเลยครับเล่น ผมว่าผมออกไอ้นี่ดีกว่าวะ ออกของที่มันบวก attack เยอะๆอย่างแบบ บัตเตอร์สเตอร์อะไรเงี้ย
โอเค
เฮ้ยมันกันหมดเลยวินวอ ไปละกลับบ้านก็ได้
เอาไงดีอ่ะ
กลับบ้านบ้างดีกว่า แล้วก็ เฮ้ยผมว่าเราต้องออกจอกเกาะว่าต้องออกจอกเกาะนี่ว่าลืมได้ยังไงเนี่ย นี่ออกจอกเกาะ
บนไปลุมตันอยู่ มามังกรต่อมาหน้ามามังกรต่อ ไอ้ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยไม่นะเก็บ
แล้วมามังกรแน่พี่จ๊อบ
อ้าว
อ้าวเชี่ยไม่โดน
ทูช็อตไปไหนเนี่ย
อ้าวไม่โดนอีกรอบนึง
อะ
เราจะฟัง
ได้ได้ไงอ่ะ
<laughs> ก็ได้ตีน้ำไปหนึ่งที ตันหนึ่งที
Gauntlets for show. The talent's all me.
มันมีคนแย่งเลสบุ๊ก พี่หิวให้ไหม อ่ะพี่หิวให้
ผมโดนหมีตบตายอยู่แล้วพี่เมื่อกี้ หมีมันยังดูเลย
เผื่อไว้ เพราะทั้งชีวิตนี้พี่ว่าพี่ไม่ต้องใช้หิวละ ถูช็อตบาราโต ไม่นะ เฮ้ยโดนด้วยไม่ขึ้นเหรอเพื่อนโอ้โหไม่ใจเลย ขึ้นดิวะ
<laughs>
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาเหรอ Ezreal จะเอาปะล่ะ จะเอาปะล่ะมีวินวอลนะเว้ย
เฮ้ยอะไรของเขาวะน่ะ
นี่เลยนี่เลย
เขาได้คิวได้ยังไงนั่นน่ะ
เฮ้ยสวย โอ้ไม่เอาละเพื่อนโอ้เป็นเราเราขึ้นไปแล้ว
อุ้ยไปดีกว่า เจ็บจังเบย
อ้าว คิดจะตาม Ezreal ที่มีไอซ์บอลอย่างนั้นเหรอ คือผมชอบไอซ์บอลตรงนี้นะครับมันแบบ เอาวะล่ะ <laughs> เนี่ยมันตามไม่ได้อะ เฮ้ยจะตายแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนแกจะตายแล้วยังจะตามอีกเหรอ เฮ้ยโอ้โหแหลกเลยครับจังหวะนี้ <laughs> Ezreal ที่ไล่มาคือจะตายอ่ะ ยังไม่กลับบ้านไปออกของเลยฮะ เดี๋ยวค่อยกลับ ไปกลับบ้านก็ได้ มันกลับแค่2 วินาทีอยู่แล้ว มา แล้วก็เอา damage มาอีก damage ก็คือ BF Sword มา
ไอโหมดยังไงนะ
IE แล้วครับ
จบจบพอดีเลย
ไอโหมด
เออนี่ไงกด emote เกม emote กด emote
ถ้าเกรฟออก IE กระสุนจะเพิ่มไหมเพิ่มยังไงอะ
อะไรนะ
อ๋อหมายถึงว่าติดคีเหรอติดคีแล้วจำนวนกระสุนที่ยิงออกอะนะ
ใช่เกมบอกอีโหดออีโหดโหดมาก แต่ผมยังไม่ได้ขึ้นนะมันไม่นำให้เขาออกอะปกติเราไอกันนะ
หรอ
ใช่ใช่โหดโหด
แต่มันต้องเกิดนะ
ผมเนี่ยออกได้ผมไม่ได้ออกผมโคตรเกิดนั่นน่ะ
นี่เน่ นี่เน่ พี่ไปช่วยบุ๊ก
ลุกอะไรผมเป็นผม
อ้าวไม่ใช่ด้วย
ดูคนฟัง ผมเดินชิวๆแล้วพี่เอ็นบ้านไปเลย
เอสเรียว